อัสสลามุอะลัยกุมครับก๊ะฟิตรีก๊ะฟิตรีก่อนครับก๊ะฟิตรีโทรมาก่อน
อัสสลาค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ค่ะอาอูซุบิลลาฮิมิชัยฏอนิรรอญี
เดี๋ยวนี่ซอเดี๋ยวนี่ซอแป๊บหนึ่งครับนี่ซอกับกาซอ
ม
เดี๋ยวให้ก๊ะฟิตรีอ่านเสร็จก่อนนะครับนี่ซอกับกาซอใครช่วยสะกิดหน่อยเอ้ยนี่กาซารอกับนี่ซอ เดี๋ยวกด กายะช่วยไปเตือนบอก นิซอกับนิซอหน่อยกายะ สนุกจริงวันนี้ เดี๋ยวก๊ะฟิตรีไม่บักในอ่านแล้ว กายะช่วยไปบอกหน่อยกายะ บังชาริฟอะลัยกุมุสสลามครับ กายะอยู่ไหนกายะ ก๊ะฟิตรี
ค่ะ
อ่านเลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิยะมีอา
ฟิลอัร
ฟิลอัรฎิยะมีอา
ดีมากต่อไปเลยครับ
ซุมมัสตะวา อิลัสสมาอิฟะซะวาฮุนนะซับอะสมาวาต
ดีมาก กายะอยู่ไหมกายะทักไปหานิซอหน่อย
วะฮุวะบิกุลิชัยอินอาลีม
วะฮุวะบิคุลลิชัยอิน
วะฮุวะบิกุลิชัยอินอาลีม
ที่คุณเนี่ยก๊ะฟิตรีไม่ต้องรีบคุลลี
กุนวะฮุวะบิกุลิชัยอินอาลีม
ได้เอาต่อเลยครับดีมากดีมากเลย
วะอิสกอละร็อบบุกะลินมะลาอิกะอินน
เนี่ย ฮะเอาใหม่
ี
วะอิดกอใหม่ครับวะอิดกอ
วะอิสกอละร็อบบุกะลินมะลา
ร็อบ
อิกะ
บุกะ คือมันสั้นจริงแต่ว่ามันมีเวลาของมันร็อบบุกะ
ร็อบบุกะลินมะลาอิกะติอินนี ยาอิลุม ฟินอัรฎิคอลีฟะ
เดี๋ยวขอคำที่ลุงนิดนึง ลุง
ค่ะ
นะครับมันจะต้องหน่วงเสียงอีกฟ้าลุงฟิลอัลุง
ค่ะค่ะ เอาใหม่ครู
เอาได้
วาอิสกอละ เอาใหม่ค่ะวาอิสกอละร็อบบุกะลินมาลาอิกะติอินนียาอิลุง ฟินอัตติคอลีฟะ
คอลีฟะคอไม่ยาว คอสั้นนี่ไม่ใช่กะเหรี่ยง
คอลีฟะ
ไม่ใช่กะเหรี่ยงนะเนี่ยเอาต่อเลย
ค่ะค่ะ
ได้
กอลู อายัด เอาใหม่ค่ะกอลู อาตัจอาลูฟีฮา
รู้ไม่ยาว
เอาใหม่ค่ะกอลู อาตัจอาลูฟีฮาไม ยุฟซิดูฟีฮาวายัสฟิกุด ดีมา
ฟีดูซีดู ใช่ครับกายานิโซ
ฟีดู
สีดู ดูไม่ยาว
ตรงไหนเลยครู
ไม่ยุฟซิดูฟีฮาซีดู
ไม ยุฟ ซิดูฟีฮาวายัส ฟิกุดดีมา
ดีมา
ดีมา
นั่นแหละนั่นแหละ
วะนะ นุ วะนะนู นุซับบิฮูวะบิฮัมดิกะวะ
เดี๋ยว เอาใหม่ไอ้วรรคนี้เอาใหม่ วะนะฮนุนุซับบิฮุบิฮัมนะฮนุนุซับบิฮุบิฮัม
นะ วะนะนูนุซับ
นูไม่ยาว
ฮู
นูไม่ยาว
ค่ะ วะนะนูนุซับบิฮูวะบิฮัมกะ
เดี๋ยววะนะนุนุซับบิฮุบิฮัมบิฮุบิฮัม
วะนะนูนุซับบิฮูบิฮัมดิกะวะนุ กิสุล
วะนุกัดวะนุกัดดิสุลัก
ละ วะ นุ กิสุลกอละอินนี อะลามูมาลาตะลามูน
ละมุมาลาตะละมูน
ลามูมาลาตะลามูน
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมครู
ได้เดี๋ยวผมอัดคลิปไปแล้วเดี๋ยวกลับไปทบทวนต่อเลยนะครับ
ได้
ยะซากิลลาฮุค็อยรอนนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะค่ะค่ะ ยาซากิลลาค่อยร้อนค่ะวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ